5 น้ำหอมที่ผู้ชายทุกคนต้องมีขวดแรกครับสำหรับฉีดไปเรียนไปทำงาน choice ต่ำกว่า 5,000 ครับ Montblanc Legend Blue คนที่เพิ่งอาบน้ำมาสะอาดสะอาด บวกกับกลิ่นของเสื้อผ้าที่รีดเนี้ยบๆใครต้องการลุคเนี้ยบ professional ไปกลิ่นนี้ครับ choice ที่ราคาสูงกว่า 5,000 MFK Gentle Fruity Silver ครับผู้ชายที่อาบน้ำสะอาดสะอาดมาเหมือนกันครับ แต่มีความ spicy ให้เกิดความรู้สึกหรูหราเซ็กซี่ใครแอบชอบน้องที่ทำงานกลิ่นนี้ทั้งหรูทั้งเซ็กซี่เลยครับทำงานเหนื่อยแล้วครับขวดที่ 2 นี่ต้องมีต้องออกไปเที่ยวกลางคืนครับ La Nuit de L'Homme Yves Saint Laurent ครับสำหรับ choice ที่ต่ำกว่า 5,000 กลิ่นเหมือนกับผู้ชายที่ใส่โค้ทดำเดินอยู่ในปารีสกลางคืน มีความกัดกรามเซ็กซี่ให้ feel นั้นมาก ๆ ครับ ส่วน choice ที่ราคาสูงกว่า 5,000 ครับ Dior Sauvage Elixir ครับ ตัว original มันเป็นน้ำหอมที่ขายดีที่สุดในโลกครับ แต่ตัว original เนี่ยคนใช้เยอะไปอาจจะเบื่อครับ ตัวนี้เลยเพิ่มความมีเอกลักษณ์ด้วยกลิ่นของเครื่องเทศ ถ้าคุณอยากเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ร้อนแรงตั้งแต่100 เมตรนะครับกลิ่นมาก่อนตัว the best ครับขวดที่ 3 ที่ต้องมีครับน้ำหอมสำหรับออกเดทราคาต่ำกว่า 5,000 ผมแนะนำตัวนี้ครับ Dolce Gabbana The One กลิ่นหลักคือกลิ่นของ tobacco ผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่น sophisticate เพิ่งสูบบุหรี่มาแล้วถอดเสื้อปลดกระดุมอยู่ในเลาส์โรงแรม choice ที่ราคาสูงกว่า 5,000 ครับ ไปตัวนี้ครับ Tonka Imperial ครับ ผมจะนึกถึง Christmas market เค้กบวกกลิ่นของความ festive อบอุ่น comfort เหมือนเป็นคริสต์มาสอยู่ในขวด พาคู่เดทของคุณไป fine dining ไปบาร์หรูๆกลิ่นนี้คือ the best ครับ ขวดที่ 4 คือไปออกงานครับ choice ต่ำกว่าราคา 5,000 คือตัวนี้ครับ Ferragamo Intense Leather ครับ ผู้ชายที่เพิ่งลงมาจากรถโรลส์รอยที่ใช้หนังอิตาลีแท้ๆสีน้ำตาล กลิ่นแบบนั้นเลยครับ ราคามากกว่า 5,000 Aqua Ébène ของ Hermès ครับ กลิ่นเหมือนกับผู้ชายที่มีห้องสมุดไม้อยู่ในบ้านกลิ่นของสมุดเก่าๆวินเทจบวกกลิ่นไม้บวกกลิ่นโซฟาหนังนิดนึง แล้วเดินออกมาจากห้องสมุดแล้วก็ไปงานต่อไฟ luxury แบบนั้นเลยขวดที่ 5 ที่ผู้ชายต้องมีเป็นน้ำหอมครอบจักรวาลครับฉีดยังไงก็หอม Dior Homme ครับสำหรับ choice ต่ำกว่า 5,000 กลิ่นหลักคือกลิ่นไม้ผู้ชายที่แข็งแกร่งปกป้องได้ แต่ก็ยังมีความสดชื่นจากผลไม้ citrus คนจะทักจะชมง่ายมากๆ ไม่รู้จะฉีดอะไรดี ตัวนี้รอดครับ ส่วนถ้าเกิดคุณมีงบเกิน 5,000 ครับ Acqua di Parma Mandarino di Sicilia ครับกลิ่นเหมือนกับเปลือกส้มสีเขียวที่คุณบีบคั้นแล้วน้ำมันกระเด็นออกมาบวกกับความสบู่soapy นะเหมือนกับผู้ชายที่เพิ่งอาบน้ำมาฉีดแล้วรู้สึกสดชื่นปั๊บตัวนี้คือ the best สะอาดสะอาด